สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง mod mom wow นะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาตอบคำถาม DV Lottery หรือ Green Card Lottery นะคะ โดยที่มีพ่อแม่พี่น้องเนี่ยส่งคำถามเข้ามามากมายในช่อง YouTube mod mom wow นะคะ คลิปนี้พี่มดจะมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบคำถามในที่ส่งเข้ามาในช่อง YouTube นะคะ ใครที่ถามคำถามอะไรไว้ก็มาฟังกันในคลิปนี้นะจ๊ะคำถามต่อมาสมัคร DV Lottery ถ้าหนูกรอกคนติดตามเป็นแฟนและลูก แต่ถ้าเพิ่มเติมคุณยายไปด้วยสามารถทำได้ไหมคะ เพิ่มชื่อคุณยายไม่ได้นะคะ คนติดตามสำหรับกรณี DV Lottery เนี่ยจะมีเฉพาะคู่สมรสที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น แล้วก็บุตรนะคะ พี่มดเคยทำคลิปอธิบายเรื่องนี้เอาไว้อย่างละเอียดแล้วนะคะว่า DV Lottery เนี่ยพาใครไปได้บ้างนะคะ ใครคือผู้ติดตามเราบ้าง ย้อนกลับไปดูคลิปนี้นะคะ จะได้เข้าใจข้อมูลมากขึ้นนะคะคำถามต่อมานะคะ เป็น Single Mom ไม่ระบุชื่อสามีลงในใบเกิดลูกเลย ใส่แค่ชื่อลูกแล้วในสถานะจะเป็น Single หรือ Divorce คะ ตอบนะคะ ถ้าเกิดเคยจดทะเบียนสมรสแล้วมีการหย่าเนี่ยก็กรอกว่า divorce นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เคยจดทะเบียนสมรสเลยนะคะ ก็กรอกว่าโสดหรือว่า unmarried นะคะ ตอนที่สมัคร DV Lottery ค่ะ คำถามต่อมานะคะ น้องถามว่า พี่มดคะ ถ้าเราจบปริญญาตรีหลังจากนั้นไปเรียนต่อที่อังกฤษได้diploma การโรงแรมมา เราควรกรอกแค่ University Degree เท่านั้นใช่ไหมคะ ก็คำตอบไหมนะคะ เรากรอกวุฒิการศึกษาสูงที่สุด เลือกตัวที่สูงที่สุดณวันที่สมัคร DV Lottery นะคะ ถ้าเกิดว่า University Degree เป็นวุฒิที่สูงที่สุดก็ติ๊กช่องนั้นไปจ้ะ ถามต่อมานะคะ สวัสดีครับพี่มดสอบถามครับ ช่องชื่อลูก ถ้าลูกเสียไปแล้วยังคงต้องลงอีกไหมครับ อืม เสียใจด้วยนะคะ เรื่องเรื่องลูก ถ้ากรณีที่ลูกเสียไปแล้วนะคะ เราไม่ต้องกรอกชื่อลูกลงตอนที่สมัครใน DV Lottery นะคะ เราจะกรอกเฉพาะชื่อลูกที่ยังมีชีวิตอยู่ทุกคนเท่านั้นนะคะคำถามต่อมานะคะ ถ้าเราจะสมัคร DV Lottery แต่เราไม่มีเลขที่บ้านและเลขที่ไปรษณีย์สามารถสมัครได้ไหมคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยที่อยู่นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องมีเพื่อใช้ในการกรอก DV Lottery นะคะ เพราะว่ามันจะมีช่องคำถามที่ว่าที่อยู่ปัจจุบันณตอนนี้เนี่ยของคุณคืออะไร เพราะฉะนั้นพี่มดไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยคุณอยู่อพาร์ตเมนต์หรือคุณอยู่ที่ไหนก็คือใส่ที่อยู่ปัจจุบันไปค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านก็ได้นะคะ อย่างคนที่เขาอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ใส่ที่อยู่ที่อยู่ต่างประเทศไปเลยนะจ๊ะ ถามต่อมานะคะ เคยมีประวัติอาชญากรรมเกี่ยวกับยาเสพติด แต่รอลงอาญา แต่เวลาผ่านมาเกิน สิบ ปีแล้ว สามารถขอสมัคร DV Lottery ได้ไหมครับ ถ้าตอบตามตรงเลยนะคะ สมัครกับสมัครได้แต่ว่าจะผ่านการสัมภาษณ์หรือไม่นั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกงสุลนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้โชคดีได้รับเลือก DV Lottery แล้วเนี่ยคุณจะต้องไปกรอกแบบฟอร์ม ดี เอส สองหกศูนย์ ซึ่งมันจะต้อง declare ว่าเราเคยมีคดีติดตัวอะไรไหมรวมไปถึงเราจะต้องโชว์เอกสารหลักฐานเป็น police report นะคะแล้วก็มีพวก court order ก็คือบันทึกหมายศาลต่างๆนะคะ ก็อยากจะบอกนิดนึงนะคะว่าต้องทำใจนะคะว่าในเคสของกรณียาเสพติดเนี่ยเป็นค่อนข้างมันเป็นคดีอาญาที่รุนแรงโอกาสที่จะพาผ่าน DV Lottery เนี่ยมันมีน้อยนะจ๊ะอืมต้องพี่มดเสียใจด้วยอ่ะคำถามต่อมา DV Lottery สัมภาษณ์ภาษาอะไรภาษาอังกฤษผมอ่อนมากครับอ่าส่วนใหญ่แล้ววีซ่าอเมริกาเนี่ยนะคะเขาก็จะสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ไม่เป็นไรเอาแค่พอสื่อสารได้ฟังรู้เรื่องได้บ้างเอาตัวรอดได้ในการที่จะย้ายไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยคุณควรที่จะต้องรู้บ้างนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะคะอืมแต่ว่าจะบอกว่าไม่ต้องกังวลมากภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนฝึกฝนกันได้แล้วท่านกงสุลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหลายคนเนี่ยเขาก็พูดภาษาไทยได้นะคะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเพราะเป็นฝรั่งพูดไทยอะเนาะคือก่อนก่อนที่คุณจะเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยนะคะเขาก็จะดึงประวัติคุณขึ้นมาแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยท่านกงสุลดูโปรไฟล์ดูอะไรแล้วเนี่ยก็พูดภาษาไทยใส่เลยก็มีนะจ๊ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลแต่พี่มดก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยฝึกภาษาอังกฤษเอาไว้เราก็จะได้ใช้ชีวิตอ่าเรียกว่ามันเป็นมัน มันเป็นปัจจัยสำคัญน่ะในการที่จะมาดำเนินชีวิตหรือใช้ชีวิตในต่างประเทศนะจ๊ะหวังว่าเพื่อนพี่น้องจะได้คำตอบที่ชัดเจนเคลียร์ใจกันไปแล้วนะคะใครที่ยังสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามเอาไว้ทิ้งคำถามเอาไว้ในคอมเมนต์และพี่มดจะมาทำคลิปตอบคำถามแบบนี้อีกนะคะความจริง คำถามที่พี่มดตอบตอบไปเหล่านี้เนี่ยพี่มดทำคลิปแชร์เอาไว้หมดแล้วนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยย้อนกลับเข้าไปดูคลิปเก่าๆมันจะมี playlist ของ Green Card Lottery DV Lottery เนี่ยค่ะมันมีเป็นแบบห้าสิบคลิปเลยรวม everything Jingle Bell เข้าไปศึกษาเข้าไปศึกษาได้นะคะเข้าไปไล่ดูทุกคนจะได้แบบไอเดียเข้าใจภาพรวมของโครงการ DV Lottery นะจ๊ะ โอเคค่ะ พี่มดอยากจะขอบคุณเพื่อนพี่น้องหลายๆท่านนะคะที่เข้ามาช่วยตอบคำถามให้เพื่อนๆในช่อง YouTube ของพี่มดนะคะขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะที่มาช่วยตอบคำถามนะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะจ๊ะถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้ตามสบายใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะคลิปนี้มันก็จะยาวแล้วเนาะเอาเป็นว่าถ้าเกิดพี่มดยังไม่ได้ตอบคำถามท่านผู้ชมท่านไหนก็เดี๋ยวจะยกยอดออกไปในคลิปหน้านะจ๊ะก็ขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะอยู่รอดปลอดภัยห่างไกลจากโควิดแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย